เอ้ย ฮ่าโดนแล้วโดนของใหญ่แล้วมันตายที่รอกก่อนลงมาอ่ะ
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าววันนี้มาแบบลุก4 King 4 King เลยทุกคนเห็นไหมกับว่าวตัวนี้เลยทุกคนนี่ วันนี้มึงจะมาขึ้นว่าวตัวนี้กับ รอกX Hunter เดี๋ยวมาดูกันว่ารอก X Hunter จะเอาตัวนี้อยู่หรือเปล่าเพราะตัวที่แล้วนั้นลมไม่แรงบังเอียดไม่ได้เทสดีเดี๋ยววันนี้ลมดีเดี๋ยวมาดูกันกับว่าวตัวนี้กับรอกอันนี้ว่าจะเจ๋งเป้งพังเปียหรือเปล่าขอให้รับชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามมันเลยกันเลยว่ามันจะไหวหรือเปล่า Let's go เดี๋ยวมึงขออนุญาตใส่ก่อน ปุ๊บโอ้ไม่ออก ใส่สัก30 วัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเอาเบรกของมันจะเอาอยู่ไหมนะทุกคน แต่ว่าดูทรงแล้ว น่าจะ ไม่อยู่เหมือนกันว่าเพราะว่าตัวนี้พาแรงมาก พาแบบ พาไปแรงไปฉิงเชียงมวยนะทุกคนถ้าหลุดก็อยู่ประมาณต้นไม้แถวๆนี้แหละนะ ไปเดี๋ยวมาดูกันนี่ทุกคน รอก X Hunter กับคัน H Ho กับตัวนี้เลย Sherber Hey let's go มาทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะ นี่ไปขึ้นย้ายขึ้นเลยของนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่จะตายฝั่งนู้นว่ะเพราะว่าปันนี้แล้วไม่เห็นแล้วเนี่ยมา นี่ทุกคน รอก ชุดนี้เลยวันนี้ ที่เราจะมาทดสอบ นี่ ทุกคน นี่เลยทุกคน รอกชุดนี้ กับว่าวตัวนี้ มาดูกันว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า ไป เดี๋ยวป้าจะตั้งไว้ตรงนี้นะพ่อป้าน้องไปดูก่อนไป ไปเร็ว ไปยืนที่รถไปยืนที่รถไปเป่าที่ด้วยเป่าที่ด้วย โอเคไป let's go let's go เลยลูก ขึ้นแล้วทุกคน เดี๋ยวไว้ทุกคนขึ้นแล้ว โอ้โหทุกคน ขึ้นแล้ว โอ้โห โอ้ทุกคนมาดูกันละ โอ้โห ออกมาพี่เบา หลีก นี่ทุกคน มาดู นี่ทุกคน มาดู หนูว่าว แล้วก็นี่รอก โอ้โหทุกคนบังหมัดมาแล้ว บังหมัดมาแล้ว มาดูทุกคน ทุกคนมันลากไปแล้ว ดู อันนี้บังเอียดเอาเบรก แบบเต็มระบบนะทุกคน เอาแบบแข็ง ถ้าบังเอียดปล่อยสายเบรกเลย ถ้าบังเอียดปล่อยสายเบรกเลยมันก็จะผ่า ดูทุกคนดู ดูทุกคน ลมมันก็จะแบบ มั่วๆอยู่นะทุกคน
เยียนยังนะ
โอ้ทุกคนดู ตึงมาก นู่นทุกคนว้าว โคตรตึงทุกคนนู่ โอ้โหวันนี้เลยทุกคน โอ้หนักมือมากมาถือกล้องมาที เร็ว ทุกคนเดี๋ยวเป็นไงแจ้งมาไทยโอ้ทุกคน ดูมันลาก เอามา โอ้ โอ้ทุกคน มาดู นี่เดี๋ยวจะคลายเบรก โหได้ทางมาเลย เบรกโหได้ทาง
เรือพังเลยเหรอ
อันพุ่งลงมา กันคงเลย เบรกบ้าง
เรียบร้อย
กันเบ็ด3,800ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาสิไปบนใหม่ดิ ไปบนใหม่ลูก อุ้ยร้อนรอยเองอุ้ย มึงมาเดี๋ยว กู เดี๋ยวโอเคพาไปได้พาเลย ตอนนี้มันคลายเบรกแล้ว
เบรกครอบเหรอ
มันครบเลยเดียว โอเค พอพาไปเลย มาทุกคนตอนนี้มันคลายเบรกได้แล้ว มาดูกันว่า เอาเบรกอ่อนๆก่อนว่ามันจะเป็นยังไง พอบน เฮ้ย ไม่เดินเลยมาเด้อ เฮ้ย นิ่งมาก นี่ ฮัน เบรกอ่อนนี่วิ่งหยาบทุกคนดูมันว่ามันจะวิ่งไปถึงไหนนะ เงียเสียวว่าสายที่มันเงียต่อ นี่ทุกคน พานะมันลากรอดนะเบรกอ่อนนะ เดี๋ยวเพราะว่ามันติดลมเนี่ยมันจะปรับโอ้ยไปทุกคนดูมันไปดูมันไป แต่ว่าขึ้นแทงสูงมันเนาะ เดี๋ยวมันจะ ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลยอันนะ วิ่งหน้าอากเลยทุกคนพอไปเลยนะ นี่คนเดี๋ยวนะเดินออกมาก่อน โอ้
โอ้ยขึ้นต้นไม้ไหม
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเราจะปรับเบรกแข็งดูนะว่ามันจะดึงกลับมาได้ไหมนั่งวันนะ นี่แข็งแค่นี้เหมือนกับลากปลาใหญ่นะวันนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่รู้กี่โลได้นะตัวนี้แข็งมือหมดแล้วเนี่ย ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ สุดจริงวันนี้มันได้ลองแบบเต็มที่เลยเพราะว่าลมดีมาก แล้วว่าวขึ้นดีมากทุกคนโอ้มาก พ้นหัวเลยถ้าจะพังก็พังรอบนี้เนี่ยเบ็ดบังเอียด แต่คันสุดยอดมากทุกคนดู บังเป้าเอาไปก่อนบังเป้าเนี่ยแต่คลิปอยู่บังเป้าเอาไปก่อนเร็ว เดินมึงมาเด้อ ตอนนี้ ลมยังไม่แรงมาก เราเบรก10 โลนี้ว่าวยังไงนู้ได้ ว่าวยังลากมาได้เดี๋ยวมือลองคลายสายแล้วนี่เอาถ้าแบบนี้มันจะฟรีแล้วทุกคน แบบนี้มันไม่มา แต่ถ้าเราปรับแบบ10 โลนี้มันมาได้ ดูนะ โอ้ยโอ้ยแต่มันสู้นะทุกคน ว่าวมันก็สู้ โอ้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะลากมันมาถึงไหม ทุกคนมันลากไปแล้วมันลากไปแล้วมัน ฮ่าโดนแล้วโดนของใหญ่แล้วมัน มาตายที่รอกก่อนมันอ่ะ โดนของใหญ่แล้วมัน โดนของใหญ่แล้วมัน เรียบร้อยทุกคน มือสั่นมาแล้วอ๋อล่นมัน ล่นไป แล้วต้นสูงแค่หลังมาเถอะ เดี๋ยวคน ไปนี่ถ้าลมไม่แรงมันอาจจะหล่นลงมาเนาะ ทุกคนมึงอย่าโดนของไงแล้วมึงอย่าเก็บสายก่อน บังเป้าหมุนสายมึงก่อน จะโดนของไงแล้วตอนนี้ว่าวบังเอียด มันขึ้นไม่ลงอีกแล้วทุกคน แหลมก็แต่งการคำเต้าลงดีเด็กไม่ใช่ปืน ไม่เป็นไรทุกคนเรามีคนนี้อยู่เห็นไหม กลัวเลยล่ะ กลัวเลยล่ะบังมาดสัมภาษณ์หน่อย ตัวนี้คิดว่าจะอยู่ถาวรหรือว่าจะลงมาได้
ตัวนี้ขึ้นดี ขึ้นไม่ลงเลยนะ
เดี๋ยวซูมนะมาดูนะซูมนะ
ขึ้น
นี่นะ
แบบ
นี่
ไม่ลงกันเลยทีเดียว
ดูนะ
โอ้
ดูนะ
ผางเปลี่ย
นู
ขึ้นไปหารังเหลี่ยแล้วทุกคน
แหกแล้วผมมัน
แหก
ชิบหายแล้วทุกคน
เดี๋ยวมันก็ลง
ไม่ไหวมันลงนะ
ใช่
แล้วมันขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ฮะ
เอาเบื่อทีนี้
ขึ้นมาทำไม
ทำไมหน้าขาวแรงนี่
เหยียดหน้าขาวเองเรา
ทาแป้ง โอเค
อ่ะ
หลุดไปแล้วหนึ่งตัวมึงมาไปเอามาเลย ไปเอามาเลยว้าว
ไปเอา
โอเคมึงจะลองมาถึงตรงนี้ทุกคน
ไปเอาไปเอาไปเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามมาเลยคลิปต่อไปทุกคนจะมีผมเป็นมือซื้อเรียบร้อยหมด